ผมแค่อยากจะบอกว่า ผมมีกล้วย สายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ต้นไม่สูงนะฮะต้นใหญ่แต่ไม่สูงนะครับ พี่น้องดูนะครับว่าหวีหนึ่งจะมีกี่ลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หวีนี้มียี่สิบลูกนะครับ แล้วเครือนี้นะครับจะมีกี่ลูกเอ้ยเครือนี้จะมีกี่หวีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหวี เครือนี้มีสิบสามหวีนะครับ แต่ว่าหวีหนึ่งอ่ะมียี่สิบลูกนะครับ ดูหวีนี้จะมีกี่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้หวีที่สามของเครือนี้ <laughs> มีสิบแปดลูก นี่นะครับต้น ต้นใหญ่นะฮะผมมีกล้วยน้ำว้านะสายพันธุ์นี้นะฮะ ต้นใหญ่ แต่ไม่สูง นะฮะ หวีใหญ่ เครือใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหวีหนึ่งเครือหนึ่ง นี่นะครับอีกอีกต้นหนึ่งนะฮะ ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ แต่ไม่สูงมากนะครับนี่ผมเอื้อมมือก็ถึงนะฮะ เรามาดูกันครับว่า หวีนี่ที่มีจากหน่วยนะครับ หวีนี้จะมีกี่ลูกนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบโอ้โห หวีนี้ก็มียี่สิบลูกครับผม แล้วมาดูนะครับว่าเครือนี้จะมีกี่หวี หนึ่งหวี สองหวี สามหวี สี่หวีหวีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ห้าหวี หกหวีเจ็ดหวี แปดหวี เก้าหวีสิบหวีโอ้โหสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกับตีนเต่าปาด นี่นะครับผมแค่อยากจะบอกว่า ผมมีกล้วยน้ำว้านะครับสายพันธุ์นี้นะครับ ต้นใหญ่นะครับ โอ้ อ่า ผักติ้วกินกับลาบ กินสดๆเลย ครับผม นี่นะครับ ผมแค่อยากบอกว่า ผมมีกล้วยน้ำว้าพันธุ์นี้นะฮะ หวีใหญ่ เครือใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ แต่ไม่สูงเกินเอื้อมนะครับ นี่นะครับ น่าสนใจปะล่ะครับ ครับผม ผ่านไปผ่านมาแถวเพชรบูรณ์นะครับ ถ้าอยากได้สายพันธุ์นี้นะครับ ทักมาได้ครับผมครับ ครับผม ภูมิใจเสนอครับผม หวีใหญ่ เครือใหญ่ ต้นใหญ่ แต่ไม่สูงเกินเอื้อมครับ นี่นะครับ โอ้ย สะออนครับ ก็ บอกเล่ากล่าวเรื่องแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ